สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile ไอ ที นะครับผมวันนี้นะครับช่างเป้มีเครื่อง MacBook เอ หนึ่งสองเจ็ดแปด นะครับมาในอาการ แจ็คหูฟังใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ลำโพงเทา นะครับลำโพงเทานี่ เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาให้ดูนะฮะ ตัวลำโพงตรงทางด้านนี้นะครับจะ ไม่มีคำว่า internal speaker นะครับแล้วก็ตรงแถบตรงนี้จะไม่สามารถเลื่อนได้นะครับ ไม่สามารถเพิ่มหรือลดเสียงได้นะครับแล้วก็เสียงเนี่ย ไม่ออกด้วยนะครับ แล้วก็ตัว หูฟังเองนะครับก็ใช้งานไม่ได้เพราะว่า เอ่อเหมือนมีอะไรเข้าไปตันอยู่ที่ตัวพอร์ต แจ็คของหูฟังนะครับ อ่ะ ลูกค้าก็เลยส่งเข้ามาให้ทำการแก้ไขนะครับเพราะว่าตัวเสียงใช้งานไม่ได้ก็ค่อนข้างที่จะทำงานลำบากนะครับ แล้ว ผมก็เลยจะมา สรุปนะครับ ว่าทำในส่วนไหนไปบ้าง นะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดของ MacBook รุ่นนี้นะครับ อ่าก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆนะครับอย่างเช่น ตัว แรมนะครับพัดลม นะครับ ขั้วแบตเตอรี่นะครับ ส่วนพอร์ตนะครับ ต่างๆก็จะมี พอร์ตหูฟังนะครับจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ เอส ดี card ยู เอส บี สอง พอร์ตนะครับ Thunderbolt นะครับพอร์ต แลน นะครับ อ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ภายในตัวเมนบอร์ดนะครับ นี่ จุดที่ทำการเปลี่ยนนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับตัว รูหูฟังนะครับจะ มีตัว มีตัวเศษนะครับกระดาษนะครับเข้าไปอุดอยู่ด้านในนะครับไม่สามารถที่จะเอาออกได้นะครับก็ต้องทำการ ใช้เครื่องยกชิปนะครับยกเปลี่ยนทั้งพอร์ตเลยนะครับนี่ เปลี่ยนพอร์ตตัวนี้นะครับ ออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็ จะแก้ในเรื่องของตัวลำโพงเทาด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ เอ่ออาการของลำโพงที่มันแตกนะครับต้องทำการเปลี่ยนตัว ลำโพงใหม่ด้วยนะครับ อ่าเพราะว่าตัวดอกมัน มันแตกแล้วนะครับก็ไม่สามารถที่จะ ใช้งานต่อได้แล้วก็ต้องทำการเปลี่ยน นะครับ อ่ะตอนนี้ก็ใช้งานได้ตาม ปกติแล้วนะครับผม แล้วก็ลูกค้าส่งเข้ามาให้ทำการเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ด้วย แบตเตอรี่ของลูกค้านะครับ จะขึ้น service แบตเตอรี่ ก็แจ้งเตือนว่าเสื่อม แล้วนะครับ อันนี้ผมก็ทำการ เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คตัว Cycle Count กันดูนะครับ Cycle Count นะครับ สามารถเข้าไปดู ในที่ about this Mac นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ System Report ตรงทางด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Power ด้านล่างตรงนี้ ตรง Cycle Count ตรงนี้จะขึ้นเป็นหนึ่งนะครับ ก็คือจำนวนการชาร์จนะครับ ชาร์จไปแค่ครั้งเดียวนะครับ Condition นะครับ ก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็นเอ่อ Service Battery นะครับ ตรงนี้สถานะจะมี อยู่ที่ผมเคยเจอก็จะมี Service Battery นะครับ Replace Now นะครับ แล้วก็ Replace Recommend นะครับ อ่ะก็จะมีสถานะแตกต่างกันไปนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยน ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ นะครับ ตัว ลำโพงนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันดีกว่านะครับ ว่าใช้งานได้จริงนะครับ สามารถเพิ่มลดเสียงได้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ต้องการที่จะ ซ่อมในส่วนของชุดลำโพงนะครับ ก็สามารถส่งให้ทางร้าน Smile IT Service เนี่ยทำการเช็ค แล้วก็เสนอราคาก่อนซ่อมได้นะครับไม่ว่าจะเป็น part อะไรอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น notebook macbook ก็ได้นะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาทางไลน์ดูก่อนก็ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถเข้าไปดูบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ก็จะมีช่องทางการติดต่อมากมายนะครับ ส่วนหน้าร้านนะครับ จะมีทั้งหมด หก สาขานะครับ มีที่ Mega Bangna เทอร์มินอล Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับ เดอะมอลล์ บางแคเดอะมอลล์ บางกะปิ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเวศนะครับ ถ้าใกล้สาขาไหนก็สามารถ walk in เข้ามาได้เลย สำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ